สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆทำ transition นะครับ transition ที่เราจะทำในคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าโดย transition นี้เราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับจะทำไงไปดูกันเลยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปในช่องของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือคนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับฝากเพื่อนๆกด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันครับ transition แบบง่ายๆนะครับน่ารักน่ารักนะก็ไปลองดูที่วิธีทำกันเลยนะครับไปที่ Premiere Pro นะครับมาที่ Premiere Pro อ่ะอันนี้ก็เป็นคลิปตัวอย่างแล้วกันนะก็ให้เพื่อนๆมาที่แถบด้านข้างตรงนี้นะคลิกขวานะครับแล้วก็มาที่ New Item นะแล้วก็อาจจะสร้าง Color Matte มาอันนึงนะแล้วก็กดโอเคไปเลยไอ้สีเนี่ยเราไม่ต้องเลือกสีอะไรเลยก็ได้นะแล้วก็กดโอเคไปเลยนะแล้วก็ตั้งชื่อ Color Matte ไปก็ได้ตั้งชื่ออะไรก็ได้ อ่ะผมก็ตั้งไป แล้วก็ให้เพื่อนๆลากลงมาไทม์ไลน์เราเลยนะลากมาอย่างนี้เดี๋ยวเราจะสร้าง Color Matte เนี้ยประมาณหนึ่งวิก่อนแล้วกันนะก็ให้เพื่อนๆเอาเส้น Playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมแรกของ Color Matte ที่เราสร้างขึ้นมานะเส้น Playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมแรกแล้วก็ให้เพื่อนๆกดออกจากตัว Color Matte นี้นะตอนนี้มันเลือกอยู่ที่ตัวนี้นะตอนนี้มันเลือกอยู่เรากดออกจากตัวนี้กดออกก็คืออย่างนี้นะเราไม่ไม่เลือกตัวนี้นะกดออกแล้วก็ให้เพื่อนๆพิมพ์ที่คีย์บอร์ดนะครับกดบวกก่อนนะบวก หนึ่งจุดศูนย์ enter อ่าตอนนี้เส้น Playhead เนี่ยมันมาที่หนึ่งวิแล้ว แล้วก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัว Color Matte เราเนี่ยกด Ctrl K นะครับเพื่อตัดมันนั่นแหละ แล้วก็ลบด้านหลังออกอ่าไอตัว Color Matte เราเนี่ยก้อนเนี้ยหนึ่งวิแล้วนะ แล้วก็ให้เพื่อนๆมาที่ Effect นะครับพิมพ์ช่องนี้ไปช่องค้นหานะ พิมพ์ไปว่า Grid G R I D Grid นะ แล้วก็ลากมาใส่ในตัว Color Matte เราเลยอ่าพอลากมาใส่เนี่ยมันก็จะเป็นตารางอย่างนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆปรับตามผมแล้วกันนะ ไอตรง Size From เนี่ยให้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็น Width Slider แล้วกันอ่าแล้วก็ Width เนี่ยตรง Width เนี่ยเพื่อนๆก็ขยายขึ้นมาอาจจะแบบมันจะเป็นแบบตารางของ transition เราอะว่าเราอยากให้ตารางมันเล็กหรือใหญ่นะอ่ะปรับประมาณนี้ก็ได้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ color เนี่ยมันก็จะเป็นสีของ transition เรา เราจะให้สี transition เราเป็นสีอะไร เราก็กดขึ้นมาแล้วเราก็เปลี่ยนไป เดี๋ยวลองสีม่วงดูก่อนนะเผื่อสวยอ่ะประมาณนี้ม่วงอ่อนๆม่วงอ่อนๆก็น่าจะสวยเข้ากับภาพผมอยู่ เพราะว่าภาพผมเหมือนเขาจะถือดอกอะไรสักอย่างแล้วที่มันออกม่วงๆนะอ่ะประมาณนี้ก็ได้ของผมอ่ะพอปรับสีเรียบร้อยแล้วแล้วก็อ่ะให้เพื่อนๆมาที่ด้านบนนะหาคำว่า rotation นะให้เพื่อนๆพิมพ์ตรง rotation เนี่ยไปสี่สิบห้านะสี่สิบห้าแล้ว enter ไปเลยปึ๊บแล้วก็ให้เพื่อนๆทำการขยายขยายสเกลเนี่ยขยายมันขึ้นมาเลยนะขยายมันขึ้นมาอย่างนี้เอาให้มันเต็มอ่ะเราจะสังเกตได้ว่าเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันขาดก็จริงนะแต่เราจะรู้ได้ว่าตรงเนี้ยมันคือขอบของมันนะให้เพื่อนๆย่อลงไปก่อนก็ได้ย่อไปอย่างนี้ เนี่ยครับเราจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยมันคือขอบของมันเราเอาให้มันออกนอกจอไปเลย อย่างนี้อ่า ต้องให้เส้นกรอบของมันออกนอกจอนะครับ ออกนอกมุมตรงนี้นะ นี่นะ แค่นี้เองนะ แล้วก็กดฟิตขึ้นมาแค่นี้ แล้วก็เนี่ยครับ เราจะเห็นว่าตารางเราเล็กหรือใหญ่แล้ว เราจะได้รู้นะ ก็ให้เพื่อนๆมาเลื่อนตรงวิดเนี่ยแหละ ถ้าอยากได้เล็กเราก็เลื่อนลงไปอย่างนี้ แต่เล็กๆผมว่าไม่ค่อยสวยนะ ผมว่าสักใหญ่ๆหน่อย อาจจะสักอ่ะประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ลองดูก่อนนะ ประมาณนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมแรก พอไว้ที่เฟรมแรกเสร็จเนี่ย ให้เพื่อนๆมาตรง border นะคำว่า border เนี่ย เพื่อนๆกดสร้าง keyframe ไปก็คือกด toggle animation ไปหนึ่งทีนะ เพื่อสร้าง keyframe แล้วก็เลื่อนตรงนี้ไปเป็นศูนย์เลย แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนเส้นมาเนี่ย เราสร้าง transition ตัวนี้มาที่ หนึ่ง วิใช่ไหม เราอาจจะไปที่เราคร่าวๆเอาก็ได้นะตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ย เพราะว่าไอ้ช่องเนี้ย ช่องเนี้ยมันคือช่องระยะเวลาของ หนึ่ง วิ transition ของเรานะ ช่องนี้นะ เราก็เอาเส้น playhead เนี่ยในส่วนของ effect control เนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นช่องระยะเวลา หนึ่ง วิแล้วเราก็เส้น playhead เนี่ยมาไว้สักประมาณนี้นะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนตรง border เนี่ยเลื่อนให้มันเต็มจอไปเลยนะ ให้มันเต็มจอแบบว่าให้ไอ้ช่องเล็กๆเหลี่ยมๆเนี่ยให้มันเต็มไปเลย เลื่อนไปอย่างนี้ อ่า ประมาณนี้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ไอ้ keyframe แรกของผมมันโผล่มาหนึ่งได้ไง ต้องปรับให้เป็นศูนย์อ่า ศูนย์ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนเส้นออกจากไอ้จุด keyframe สองเนี่ยออกไปอีกสักนิดนึงเนี่ยเพื่อที่จะคง keyframe อันนี้ไว้นะ เราจะให้ transition มันค้างตรงกลางไว้นิดนึง ก็ให้เพื่อนเลื่อนเส้นออกห่างจาก keyframe ที่สองเนี่ยนิดนึงนะ แล้วก็กด add keyframe ตรงนี้ไปหนึ่งทีนะอ่าแล้วก็เลื่อนเส้น playhead เนี่ยไปไว้เกือบเกือบสุดท้ายหรือประมาณนี้ก็ได้ แล้วเราก็พิมพ์ตรงนี้ไปศูนย์ก็ได้อ่าแล้วเราก็ลาก keyframe เนี่ยไปท้ายสุดอ่าก็คือเราพยายามจับให้ไอ้จุดสองจุดตรงกลางเนี่ย keyframe เนี่ยให้มันอยู่กึ่งกลางนะ อย่างตอนเนี้ยมันเอียงไปทางซ้ายนิดนึง ผมจะจับให้มันอยู่กลางๆหน่อย อ่ะประมาณนี้ แล้วก็เส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่ระหว่างกลางตรงนี้ก็ได้ แล้วเราก็กดที่ตัวนี้นะ แล้วให้เพื่อนๆกด M ที่คีย์บอร์ดเพื่อทำการ mark transition ของเรา แล้วเอาไอ้ตรง mark เนี่ยมาไว้ตรงรอยต่อของคลิปนะ แล้วเราลองเล่นดูอ่าแต่ transition มันยังแข็งๆไปนิดนึง ก็ให้กดที่ตัว transition เราเนี่ย แล้วก็ลากคุม keyframe ทั้งหมด อาจจะลากแค่ สาม ตัวหลังก่อนก็ได้นะ แล้วเพื่อนๆกด shift ค้างที่คีย์บอร์ดนะ เพื่อเลือกตัวนี้อีกตัวหนึ่ง keyframe สี่ ตัวนะ แล้วคลิกขวานะครับ แล้วเลือก ease in หนึ่ง ที แล้วก็คลิกขวาอีกทีหนึ่งนะครับ เลือก ease out อย่างนี้นะ แล้วลองเล่นดูนะครับอ่ามันก็อาจจะนุ่มขึ้นนิดนึงอ่าไอระยะเวลาตรงนี้ถ้าเกิดแบบเพื่อนๆเห็นว่าช้าไปเร็วไปเราก็แค่ขยับ keyframe แล้วเราก็ขยับตัว color matte เราเนี่ยถ้าเกิดมันเร็วไปเนี่ยเพื่อนๆก็ดึงออกนะแล้วเราก็ขยับ keyframe ตัวที่สี่เนี่ยไปไว้ท้ายสุดแล้วก็เอาไอ้ตรงสองตัวกลางเนี่ยไว้ให้มันอยู่กึ่งกลางประมาณนี้ก็ได้อ่ะแล้วเราก็เอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่ตรงกลางทำ mark ใหม่กด M แล้วเราก็เลื่อนไปไอ้จุด mark เดิมเนี่ยเรากด M หนึ่งทีเพื่อที่ delete มันอ่ะเราก็ delete mark เก่าออกแล้วเราก็ลากจุดเนี้ยมาไว้ที่เดิมรอยต่อแล้วเราก็เล่นเล่นไปอย่างนี้ transition ของเราฟึบอ่าสวยงาม แต่เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเอาสีมาเทใหม่ เราจะทำการไล่สีมันสักนิดนึง ผมบอกเผื่อไปแล้วกัน เผื่อเพื่อนๆจะได้ปรับแต่งได้ง่ายๆนะ ก็กดที่ตัว transition เราเนี่ย แล้วเราก็มาพิมพ์ตรงนี้นะ พิมพ์ช่องค้นหาเนี่ย พิมพ์ว่า ramp นะ R A M P แล้วก็ลาก Effect Ramp มาใส่ แล้วเราก็มาที่ Effect Control นะครับ มาที่ Effect Ramp ของเรา ไอ้ตรง Start Color กับ End Color เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนสีได้ มันทำการไล่สีนะ เพื่อนๆลองดูนะ มันจะไล่สี แล้วก็กดที่สี Start ก่อนก็ได้ แล้วเราก็มาเปลี่ยนสีของเรา ผมอาจจะเอาโทนม่วงๆแล้วกันนะ จะได้เหมาะกับตัวคลิปของผม อ่ะ แล้วก็ End Color อ้าว สีใกล้เคียงกันเกินไป อ่า ดูไล่สีนิดนึง แต่เดี๋ยวก่อน อ่ะ ประมาณนี้ โอเคนะ แล้วก็ลองเล่นดูใหม่ มันก็จะแบบเป็นการไล่สีอ่ะ อย่างที่ผมบอกนะ ถ้าเกิด transition เนี่ยมันช้าไปเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถขยับเอาตรงนี้ขยับเข้า แล้วก็อันนี้ขยับเข้ามา แล้วเราก็เส้น playhead เนี่ยไปไว้ที่ keyframe สุดท้าย ปรับตรงนี้เข้า แล้วเราก็หาตำแหน่งที่ transition เนี่ยมันเต็มจอ แล้วเราก็ทำ mark ให้มัน อ่ะ กด M ที่คีย์บอร์ด แล้วเอา mark เนี่ยมาไว้ตรงรอยต่อ ลองเล่นดู นี่มันจะเร็วขึ้น เออ สวยงาม แล้วก็ไอ้เรื่องตารางเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่ามันเล็กไปใหญ่ไปก็มาปรับได้นะ แต่ถ้าเกิดปรับเนี่ยเพื่อนๆต้องขยับไอ้ตรง keyframe ใหม่นะ ตรง border เนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดเราปรับไปเนี่ย จุดเต็มของมันอ่ะ มันก็จะเพี้ยนหน่อยหนึ่งนะ เพื่อนๆก็ต้องมาขยับใหม่ หรืออาจจะเริ่มต้นทำใหม่เลยก็ได้นะ ตรงนี้ไม่ได้ยากเย็นนะ สมมุตินะ ผมลองลบออกไปให้หมดเลย แต่เราต้องกดตรงนี้ออกก่อนนะ ถ้าเกิดเราจะสร้างใหม่เนี่ย เพื่อนๆลองขยับไอ้ตรง border มาเนี่ย เพื่อที่ให้มันขึ้นมานิดนึงเนี่ย เราจะได้รู้นะว่าตารางเราเล็กหรือใหญ่ อ่ะ เพื่อนๆก็ขยับไป ถ้าเกิดเห็นว่าตารางมันใหญ่ไปเราก็ย่อลง แต่ผมว่าตารางใหญ่ๆอ่ะน่าจะโอเคอยู่นะ ประมาณนี้ แล้วก็สร้าง keyframe เฟรมแรกนะ กดศูนย์ แล้วก็ไว้เกือบๆตรงนี้ แล้วเราก็เลื่อนไปให้มันเต็มจอ ปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็เลื่อนออกไปอีกหน่อยนึง add keyframe แล้วก็เลื่อนไปเกือบสุดท้าย แล้วก็ศูนย์ แล้วก็ลาก keyframe นี้ออกไปให้สุด ลากคุม keyframe ทั้งหมด คลิกขวา ease in ease out ลองเล่นดู อ่า ตารางใหญ่ขึ้น เราก็ไปหา sound effect อะไรมาใส่ ก็ได้หมดนะ อาจจะเป็นรายการเด็กๆก็ได้นะ ผมว่า transition แบบนี้น่ารักดีนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ใครมีคำถามสงสัยตรงไหน หรือติดขัดอะไรยังไง อยากให้ผมสอนทำอะไร หรืออยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนเนี่ย คอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ